สวัสดีครับสวัสดีอีกเช่นเคยครับผม เจอกันตอนแรงๆครับ ออกมาเลาะเบื้องไม้ไส้เบ็ดอีกครับผม อีกไม้หนึ่งนะครับ มาอีกโซนหนึ่งครับผม ปกติจะลงไปใส่ทั้งพุ่นครับลงไปทั้งพุ่นนะครับ ตานี่มือนี่มาไม้แถว ข้างถนนใหญ่ครับถนนดำครับถนนเส้น สระแก้วจันทบุรีนะครับ ลองมาปักเบ็ดอีกครับ ว่าจะได้ตั๋วหรือเปล่านะครับ ติดตามเด้อครับเด้อ ว่าจะได้ตั๋วหรือเปล่าครับไม้นี่ครับนี่แหละครับไม้เข้ากับเป็นแฮน่าครับ แต่ว่าแถวนี่มันหกๆจังหน่อยนะครับ ลองใส่เบิ้งครับผมเถื่อมันหมานครับ เดี๋ยวเจอกันตอนแรกเลยครับผม ไปครับ เบ็ดของเขาก็เป็นเบ็ดโกงครับขั้นโกงครับ สามสิบขั้นครับ มีเขียดว่าสามสี่ตัวครับมือนี้ครับไต่มือขึ้นนี่ครับ ได้แค่นี้แหละครับไต่มือขึ้นนี่ แล้วก็มีใส่เดือนครับผม ใส่เดือนครับ ใส่กันเลยครับ สวัสดีตอนเช้าครับ สบายดีสบายดีครับผม พามาชมบรรยากาศครับ ทุ่งนาครับผม ตอนเช้าครับ มาลุ้นยามเบ็ดน้ำกันครับผม ว่านใส่ไว้สามสิบขั้นครับสามสิบหลังครับ เมื่อคืนเนี่ยมันไม่มาดูครับเมื่อคืนเนี่ยบ่ได้มาดูครับ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ หมายใหม่ครับหมายใส่หมู่บ้านนี่ครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับผม มาเบิ่งหลังนี้ครับผม เบิ่งครับ ขอเข่าครับ ยังมีตัวอยู่ครับ ยังมีตัวครับผม ตายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไอช่อนครับ ยังบ่ตายครับตะวันยังเน่าครับผม พังเกาะเขามุนหมดแล้วครับ ครับผม ตัวงามครับใส่งามครับ สรุปยอดครับผม คลิปสั้นๆครับคลิปนี้ครับ ปลาคอตัวหนึ่งครับผม ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวหนึ่งครับผม ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่งครับ สามตัวครับ รอบนี้จะสามตัวครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผมคลิปสั้นๆครับคลิปนี้ครับ แบตโทรศัพท์เบิดครับผมก็เลยบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งปานใดนะครับ เอาไว้แค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับอาจจะดักปลาไหลครับคลิปหน้าครับกดติดตามไปเด้อครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เดี๋ยวจะไปดักปลาไหลครับผมคลิปหน้าครับ เห็ดเห็ดง่ามันก่อนนะครับง่าตอนนี้ง่ามันมุนมันพังหมดแล้วครับ บ่ทันได้เห็ดง่าเลยครับเดี๋ยวผมสอบง่าแล้วผมจะไปดักปลาไหลให้ชมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับผมสวัสดีครับผม